ลงจ๋นตี้ว่าบ่ต้องมีก๋านมานั่งจับกุมกั๋นนะเจ้า หรือว่ามีข้อมูลไหนตี้สำคัญนะเจ้า ก็สามารถแจ้งได้กับหน่วยงานราชการนะเจ้า ตอนนี้ได้ยินเนาะ
นะครับ ไปฟังเรื่องเกี่ยวกับก๋านตี้เปิ้นขายทอดตลาดนะ เปิ้นประมูลกั๋นจะใดนะครับ ยังมีอยู่หนึ่งแบนเนอร์นะครับ
ตังหลังปู๊น สบายดีอยู่ก่อเจ้า แถวตังหลังขอมือหน่อยนะเจ้า บ่หันเลย แถวหลังสุด แถวหลังสุด หันก่อเจ้า โอ้ แถวตรงก๋าง แถวตรงก๋างขอมือที แถวหน้าก่อเจ้า โอเค แล้วก็คณะผู้บริหารทุกท่านนะเจ้า ลงมาข้างล่าง ขอนั่งพักผ่อน
ค่ะ ได้เดินทางมาถึงแล้วครับ ได้เยี่ยมชมนิทรรศการก่อน เฮาก็มีก๋านแจกต้นกระท่อมนะครับเนาะ ต้นกระท่อมนะครับ ตี้ออกไปตะกี้
ที่ยืนอยู่บนเวทีนี้ จะได้นำเสนอแนวทางของการบูรณาการ ตวิชัย ผู้บัญชาการภาค 5 ท่านหลายฟังว่า เมื่อวันที่ 30 มกราคม คือวันจันทร์ที่ผ่านมานี้ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 ดอนลายนี้ ซึ่งนายคนนี้นะครับ มีรถยนต์ที่ดินห้าแปลงจำนวน สามารถจับกุมนายสุรพงษ์ ลีรัตน์ไพจิตร อายุ 35 ปี พร้อมของกลางยาบ้า 3,200,000 เม็ด หกใบ ได้ที่ตำบลแม่เจดีย์ เวียงป่าเป้า เชียงราย เป็นการต่างๆ ทั้งหลายอยู่ ในส่วนนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตลอดจนกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของรางวัลนำจับ หรือผู้ชี้แจง แจ้งเบาะแสต่างๆ เหล่านั้นของเรา เราก็จะสกัดกั้น และสารเคมีที่เป็นสารตั้งต้นนะ สารตั้งต้นยาเสพติดเนี่ย โซเดียมไซยาไนด์ ตั้งต้นตรงนี้เนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นนโยบายเด็ดขาดไม่ให้สั่ง ไม่ให้ส่งออกไป